สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Dark Night หลอนรายวัน พื้นที่ที่เราจะนำประสบการณ์ลี้ลับจากคุณผู้ฟังที่ส่งเข้ามา มาถ่ายทอดให้คุณได้ขนหัวลุกไปพร้อมๆกันในค่ำคืนนี้ สำหรับเรื่องเล่าที่ผมจะนำมาถ่ายทอดในวันนี้ ถูกส่งเข้ามาทางอีเมลของรายการครับ จากคุณผู้ฟังที่ใช้นามแฝงว่า คุณตั้ม คุณตั้มได้เกริ่นไว้ในอีเมลว่า บ้านที่เราคิดว่าเป็นสวรรค์ กลับกลายเป็นขุมนรกที่พรากความสุขไปจากเราตลอดกาล เรื่องราวของคุณตั้มมีชื่อว่า บ้านใหม่ของเราไม่ได้มีแค่เรา ผมจะขออนุญาตถ่ายทอดเรื่องราวจากอีเมลของคุณตั้มให้ทุกท่านได้ฟังกันณบัดนี้ครับ คุณตั้มเริ่มต้นอีเมลของเขาว่า เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ สาม ปีก่อนครับ ตอนนั้นผมกับแฟนที่ชื่อว่าฝนได้ทำความฝันให้เป็นจริง โดยการซื้อบ้านหลังแรกในชีวิต มันเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นในโครงการเปิดใหม่แถบชานเมือง บรรยากาศโดยรอบยังโล่งๆ มีบ้านอีกไม่กี่หลังที่มีคนอยู่จริงๆ ที่สำคัญคือ ราคาของมันถูกกว่าบ้านหลังอื่นในโครงการเดียวกัน แบบชวนให้สงสัย ถูกแบบเกือบล้านบาทเลยทีเดียว แต่ด้วยความที่เราอยากมีบ้านเป็นของตัวเองมาก บวกกับบ้านนั้นดูใหม่กริบ ทาสีขาวสะอาด เฟอร์นิเจอร์ built-in ครบ เดินไฟไว้อย่างดี มีห้องน้ำแยกสองชั้น มีสนามหญ้าหลังบ้านเล็กๆด้วย เรียกได้ว่าตรงตามความฝันของเราทุกอย่าง เราสองคนเลยตัดสินใจปัดความลังเลทิ้ง แล้วรีบทำสัญญาแทบจะในวันถัดไป คืนวันย้ายเข้ามาถึงเร็วเกินคาด พวกเราขนของกันเอง ใช้รถกระบะเช่าหนึ่งคันช่วย ทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ เราหัวเราะไป หยอกล้อกันขณะจัดของเข้าบ้านใหม่ ผมนึกว่าบ้านหลังนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ที่มีแต่เรื่องดีๆ แต่ว่าความสุขนั้นอยู่กับเราได้แค่ไม่กี่ชั่วโมง คืนนั้นผมสะดุ้งตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะได้ยินเสียงบางอย่าง มันเป็นเสียงคล้ายคนลากเท้าเบาๆ บนพื้นกระเบื้อง ดังมาจากบริเวณโถงชั้นล่าง ผมคิดว่าอาจจะเป็นฝนลงไปเข้าห้องน้ำ เลยหันไปดูข้างๆเตียง แต่เธอยังนอนนิ่งอยู่ตรงนั้น ห่มผ้าหลับสนิท ผมนอนนิ่ง ฟังเสียงนั้นอยู่พักใหญ่ มันค่อยๆหายไป ตอนนั้นผมได้แต่ปลอบใจตัวเองว่าคงเป็นเสียงหมาจรจัดนอกบ้าน หรือแค่หูแว่วไปเอง แต่ว่าก็เป็นคืนแรกของบ้านหลังนี้ หลายวันต่อมา เหตุการณ์แปลกๆ เริ่มเกิดขึ้นบ่อยและชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มันเริ่มจากเรื่องเล็กๆก่อน อย่างเสียงเหมือนของตกบนชั้นสอง ทั้งที่ตอนนั้นผมกับฝนนั่งดูทีวีอยู่ด้วยกันที่ห้องรับแขกชั้นล่าง แรกๆ เราคิดว่าอาจเป็นเสียงจากบ้านข้างเคียง หรือแมวปีนหลังคา แต่พอเดินขึ้นไปดู กลับไม่เจออะไรเลย ไม่มีของหล่น ไม่มีอะไรขยับ วันต่อๆมาก็เริ่มมีเสียงเหมือนประตูเปิดแล้วปิดเอง ดังมาจากชั้นบน ทั้งที่ประตูทุกบานเราก็ปิดสนิทแน่นอยู่ ไม่มีลม ไม่มีอะไรน่าจะไปแตะมันได้เลย ฝนเริ่มหวั่นไหว ผมเห็นเลยว่าเธอเริ่มไม่สนุกกับการอยู่บ้านหลังนี้แล้ว บางวันผมกลับบ้านมา เธอก็เปิดทีวีทิ้งไว้เสียงดังลั่น ทั้งที่ไม่มีใครดู เพื่อไม่ให้บ้านเงียบจนเกินไป เธอบอกว่าบ้านนี้มันเงียบจนผิดปกติ แล้วคืนหนึ่ง ผมเห็นเงาดำ ตอนนั้นผมกำลังจะขึ้นไปอาบน้ำชั้นบน พอเดินขึ้นบันไดมาครึ่งทาง ผมหยุดชะงัก เพราะเห็นเหมือนมีเงาคนยืนอยู่ตรงปลายบันได มืดทึบ สูงพอๆกับผู้ใหญ่คนหนึ่ง ผมชะงัก หยีตาเพ่ง พยายามมองให้ชัดขึ้น แต่แค่แวบเดียว เงานั้นก็หายไป เหมือนไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงนั้นเลย ผมรีบเดินขึ้นไปเปิดไฟทุกดวง ไล่ดูทุกห้อง แต่ไม่มีอะไรผิดปกติ หลังจากคืนนั้น ฝนเริ่มไม่กล้าอยู่บ้านคนเดียวอีกเลยครับ เธอเริ่มขอให้ผมอยู่เป็นเพื่อน ไม่ว่าจะลงไปเก็บของที่ครัว หยิบผ้าที่ห้องซักล้าง หรือแม้แต่แค่จะขึ้นห้องน้ำชั้นสอง เธอก็ไม่ไปถ้าไม่มีผมอยู่ด้วย บรรยากาศแห่งความสุขในบ้านใหม่ของเรา ค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความอึดอัด มันไม่ใช่บ้านที่น่าอยู่แล้ว แต่มันเหมือนบ้านที่มีใครบางคนอยู่กับเราตลอดเวลา จุดแตกหักมันเกิดขึ้นในเย็นวันหนึ่งครับ วันนั้นผมกลับจากทำงานช้ากว่าปกตินิดหน่อย ฟ้ากำลังจะมืด บ้านทั้งหลังเงียบสนิท ไม่มีเสียงทีวี ไม่มีไฟเปิดไว้เลยสักดวง ผมเดินเข้าบ้านแล้วก็ร้องเรียกชื่อฝน ไม่มีเสียงตอบกลับ ตอนนั้นหัวใจผมเริ่มเต้นแรง ความเงียบแบบนั้นมันไม่ปกติเลย ผมรีบวิ่งขึ้นไปชั้นสอง และทันทีที่เปิดประตูห้องนอนเข้าไป ผมเห็นฝนนั่งตัวสั่นอยู่ที่มุมห้องครับ เธอใช้ผ้าขนหนูพันตัวไว้แน่น เนื้อตัวเปียกทั้งตัว น้ำหยดลงพื้นจนเป็นวงใหญ่ ดวงตาเบิกโพลงจ้องไปที่ประตูห้องน้ำอย่างไม่กระพริบเลย ผมรีบพุ่งเข้าไปกอดเธอ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เธอพูดไม่ได้ทันทีนะครับ ต้องใช้เวลาสักพักกว่าจะตั้งสติได้ แล้วก็ค่อยๆเล่าออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ฝนบอกว่าตอนที่เธอกำลังอาบน้ำอยู่ อยู่ๆก็รู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครบางคนมายืนอยู่ตรงหน้าประตูห้องน้ำ ตอนแรกเธอนึกว่าอาจเป็นผมที่กลับบ้านมาแล้ว เลยลองตะโกนเรียกชื่อผมดู แต่สิ่งที่ตอบกลับมามีเพียงความเงียบ และแล้วลูกบิดประตูห้องน้ำก็เริ่มขยับครับ มันหมุนช้าๆ ช้ามาก เหมือนมีใครบางคนกำลังพยายามเปิดจากด้านนอก แต่ที่ทำให้เธอรู้สึกแปลก คือมันไม่มีเสียงคลิกของกลอน ไม่มีเสียงขยับของสปริง ไม่มีอะไรเลย มีแค่การหมุนของลูกบิดช้าๆ เงียบๆ ฝนยืนตัวแข็งทื่อจ้องลูกบิดตรงหน้า จนมันหมุนสุดทาง และในวินาทีนั้นเอง เธอบอกว่าเธอรู้สึกถึงอะไรบางอย่าง เย็นเฉียบ เหมือนน้ำแข็ง แตะลงบนบ่าของเธอจากด้านหลัง ฝนกรีดร้องลั่น แล้วพุ่งผลักประตูออกมาโดยไม่คิดชีวิต วิ่งออกมาทั้งที่ยังเปียกชุ่ม แล้วขดตัวอยู่มุมห้อง จนผมกลับมาพบเธอแบบนั้น หลังจากคืนนั้น ฝนไม่ยอมอยู่ในบ้านหลังนั้นอีกเลยครับ เธอขอย้ายกลับไปนอนที่บ้านพ่อแม่ก่อนสักพัก และผมก็เริ่มเข้าใจว่า อะไรบางอย่างกำลังพยายามจะบอกเราว่า ที่นี่ไม่ใช่บ้านของพวกคุณ หลังจากฝนย้ายกลับไปอยู่บ้านพ่อแม่ ผมก็อยู่บ้านคนเดียวได้แค่คืนเดียวเท่านั้นครับ คืนต่อมา ผมตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าไปนอนบ้านฝนทันที ไม่ใช่เพราะแค่คิดถึง แต่เพราะความเงียบในบ้านหลังนั้น มันหนาวเหน็บจนเกินจะอธิบาย ผมนอนไม่หลับเลยทั้งคืน ได้แต่นั่งจ้องบันได และเฝ้าระวังเสียงฝีเท้าลากช้าๆ ที่ผมเคยได้ยิน เช้าวันรุ่งขึ้น ผมบอกกับฝนว่า ผมอยากรู้ความจริงเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ให้ได้ เพราะผมเริ่มมั่นใจแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ผมเริ่มจากการไปหาคุณลุงกับคุณป้าที่อยู่บ้านติดกันครับ คนทั้งสองดูใจดี พูดจานอบน้อม แต่พอผมถามตรงๆว่า บ้านหลังนี้เคยเกิดอะไรขึ้นมาก่อนไหมครับ ทั้งคู่เงียบไปครับ ไม่ตอบทันที คุณป้าหลบตา ส่วนคุณลุงถอนหายใจเฮือกใหญ่ เหมือนกำลังตัดสินใจอยู่ในใจสักพัก สุดท้ายคุณลุงก็พาผมไปนั่งที่แคร่ไม้หน้าบ้าน แล้วเล่าเรื่องที่เขาไม่อยากจะเล่าให้ฟัง คุณลุงบอกว่า ตอนโครงการนี้กำลังสร้าง มีคนงานคนหนึ่งตกจากนั่งร้านที่บ้านของคุณ ชั้นสองนั่นแหละ เขาเสียชีวิตทันที ศพเขานอนคว่ำอยู่ตรงโถงชั้นล่าง เลือดไหลท่วมพื้น ไม่มีใครรู้ว่าทำไมเขาถึงตก แต่วันนั้นน่ะ เป็นวันเดียวกับที่ลูกสาวของเขาป่วยหนัก แล้วก็รอพ่อกลับบ้าน แต่เขาก็ไม่ได้กลับไปอีกเลย ตอนคุณลุงเล่าถึงตรงนี้ ผมขนลุกทั้งตัวครับ เขาบอกอีกว่าหลังจากเกิดเรื่องก็มีคนงานหลายคนไม่กล้าทำงานในบ้านหลังนี้อีก มีคนได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวนตอนกลางคืน บางคนเห็นเงาคนยืนอยู่ตรงบันไดตอนค่ำทั้งที่บ้านยังไม่มีผนังด้วยซ้ำ โครงการพยายามปิดข่าว เพราะกลัวขายบ้านไม่ได้ สุดท้ายก็เลยปล่อยขายในราคาพิเศษให้กับคนที่ไม่รู้ประวัติอย่างผมกับฝน ตอนคุณลุงเล่าจบ เขายกมือไหว้ผมเบาๆ แล้วพูดแค่ว่า ถ้ามันไม่ไหวก็ออกไปเถอะนะลูก วิญญาณบางดวงน่ะ เขายังอยู่ตรงนั้นเสมอ หลังจากฟังคุณลุงเล่าจบ ผมรู้สึกเหมือนตัวเองหายใจไม่ออก ทุกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้าน เริ่มปะติดปะต่อกันในหัวของผมชัดเจนขึ้น เสียงลากเท้าในคืนแรก เงาดำที่ปลายบันได เสียงร้องไห้ในห้องที่ไม่มีใครอยู่ ประตูลูกบิดที่หมุนช้าๆอย่างไร้เสียง แม้แต่สัมผัสเย็นเฉียบที่ฝนรู้สึกในห้องน้ำ ทุกอย่างมันย้อนกลับไปที่จุดเดียวกัน จุดที่คนงานคนนั้นตกตายอยู่กลางบ้าน ผมกลับไปที่บ้านอีกครั้งในช่วงบ่ายวันนั้น แค่คนเดียวครับ ฝนไม่อยากกลับไปเหยียบที่นั่นอีก แม้แต่แวบเดียว ผมยืนมองบันไดบ้านที่เคยเห็นเงาดำอยู่นานมาก เงียบ ไม่มีเสียง ไม่มีลม ไม่มีสิ่งใดเคลื่อนไหว แต่ภายในใจรู้สึกได้ชัดเจนว่าที่นี่ยังยังมีใครบางคนอยู่เสมอ ผมเดินขึ้นไปบนชั้นสอง หยุดที่หน้าห้องนอนและเปิดประตูเข้าไปช้าๆ ห้องเงียบสนิทครับ แต่มันไม่ใช่ความเงียบธรรมดา มันเป็นความเงียบที่เหมือนอะไรกำลังรออยู่ ผมยกมือประนมไหว้หน้าห้อง แล้วพูดออกไปเบาๆ ถ้าคุณยังอยู่ที่นี่จริงๆ ผมขอโทษที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ผมกับแฟนไม่ได้ตั้งใจจะรบกวน เราแค่อยากมีบ้านที่อบอุ่นเหมือนใครๆ ถ้าคุณไม่สบายใจ ผมจะออกไปครับ และผมจะไม่กลับมาอีกเลย หลังจากพูดจบ ผมรู้สึกถึงลมเบาๆ พัดผ่านหน้าทีเดียว แล้วหายไป วันถัดมา ผมกับฝนตัดสินใจประกาศขายบ้านในทันทีครับ ขายแบบไม่หวังกำไรอะไรทั้งนั้น แค่ขอให้มีใครก็ได้มาซื้อต่อไป แต่ไม่มีใครติดต่อมาเลยครับ บ้านหลังนั้นยังคงอยู่เงียบๆตรงหัวมุมถนนในโครงการ ไม่มีใครย้ายเข้า ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีไฟเปิดในตอนกลางคืน คุณตั้มปิดท้ายอีเมลด้วยคำว่า ผมไม่รู้ว่าวิญญาณดวงนั้นต้องการอะไร บางทีเขาแค่อยากกลับบ้าน แต่กลับไม่ได้ หรือบางทีเขาอาจจะอิจฉาที่เราได้ใช้ชีวิตในบ้านหลังที่เขาไม่มีโอกาสได้กลับไปอีกเลยครับ ก่อนจะจากกันไปในคืนนี้ ถ้าเรื่องเล่านี้ทำให้คุณรู้สึกหลอนไปกับเรา อย่าลืมกดถูกใจ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน และคุณตั้มเจ้าของเรื่องด้วยนะครับ และถ้าคุณคิดว่าเพื่อนของคุณใจแข็งพอ ลองกดแชร์เรื่องนี้ไปท้าทายความกล้าของพวกเขาดูสิครับ สำหรับคุณผู้ฟังล่ะครับ คุณคิดว่าวิญญาณดวงนั้นต้องการอะไรกันแน่ หรือถ้าเป็นคุณจะทำอย่างไรกับบ้านหลังนี้ ลองคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ผมจะรออ่านทุกคอมเมนต์ และที่สำคัญที่สุด เพื่อที่เราจะได้กลับมาพบกันในค่ำคืนอันมืดมิดเช่นนี้อีก อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เป็นทั้งหมดด้วยนะครับ เสียงกระดิ่งจากเราจะเป็นเหมือนเสียงกระซิบเตือน ว่าเรื่องเล่าตอนใหม่ที่น่ากลัวกว่าเดิม ได้เดินทางมาถึงแล้ว แล้วพบกันใหม่ใน Dark Night สวัสดีครับ